อื้อหือ อื้อหืออยู่นี่นี่เอง อยู่ อยู่ มึงจะไปไหนรอด มึงจะไปไหนรอด ตัวยังไงอ่ะ ชอบอะไร กัดว่ามันชะโด มาแม่ มาเอาปลาขึ้นด้วย มันที่หลุด มึงจะไปไหนรอด ตัวนี้แหละ กัดแห้งๆอ่ะ ตัวเดียวนี่แหละ ปากซีก ซับหาไม่เทพอ่ะ
เยี่ยมไปเอา